ตลาดน้อยข้างทางครับที่บ้านนา มุ่งหน้าสู่เมืองพีนเซโน เอ้ย เมืองพีนเซโปนนะครับ โอ้ เรามาเจอตลาดน้อยโดยบังเอิญนะครับ
คือบรรยากาศเก่าๆที่เมืองลาวอีกแล้วพี่น้อง
ตลาดของป่า นะครับพี่น้อง โอ้ ขายยังเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน
ระวังรถเด้อระวังรถระวังรถ
เดี๋ยว
สบายดีค่ะยังในเบคา
ตลาดน้อยใต้ห่มมะกะทันครับ
อันนี้ขายยังไงนี่นะ แล้วมันม่วงอยู่ สิบพันสองอันสิบพันได้บ่
ตลาดน้อยใต้ร่มพุทรา โอ้ทางนี่ ขายบักแตงขายบักทั่ว บักซาลี่โอ้บักแตงขาวนะครับพี่น้อง
สิบมากมีบ่กระสอบ กบ
กบเขียด
อันเอ็กซเรย์สิบมาก กระสอบ
เบื้องทางนั้นเพิ่นขายอย่างเนาะ โอ้ได้อย่างเนาะสบายดีไอ้
ได้ครบ
โอ้
ไข่มดแดงไข่มด
นี่ยังก็ ไข่มดส้มมะ
แม่แล้วซื้อซอยนะ
ไข่มดแดงไข่มดส้มนะครับ หอยปังหอยนา
มังม่วงซอยนะ
อุ้ยกบเขียด ปลาคอน้อยปลาคอกั้งนะครับ โอ้ปลาคอใหญ่ ปลาคอยังไล่ๆเนี่ย
ปลาคอหน้าปลาคอหน้าปลาคอดูดน้อง
ปลาคอหน้าป่ะ
เขียดก็มีกบก็มี
โอ้ส่วนใหญ่จะเป็นกบเป็นเขียดนะครับพี่น้อง
น้องงัวเด้อน้องงัวมาชื่อก็
<laughs> น้องงัวก็มีมันเนี่ย เขียง
นี่นี่ถั่วเด้อ
บางทัวยังคือเง่านะ
ถั่วยาว
ถั่วเง่าอ่ะ
แม่น
โอ้
แนวมันยาวมันก็ยาวแนวสั้นก็สั้น
ตัวดินนะบ้าว
ใหญ่ครับ
คือแน่ถั่วนี่
สิบพันนะบ้าว
ทงจะพันบักถั่วดิน
สิบพัน
เก้าพันได้ปะ
เก้าพันก็ เก้า
เอาไหมไอ้ทงหนึ่ง ถั่วดิน
เก้าพันกับพัน เก้าพันแล้วก็ห้าพัน
ตลาดบ้านอย่างเพื่อนห้องเนี่ย
ตลาดบ้านนา
ตลาดบ้านนาสาวน้อยบ้านนาตัวนี้ ใส่น้อใบเก่าพันเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไอ้มาเด้อ
น้องงัวได้มาบ่
โอ้ย
น้องงัวน้องงัว
มีน้องเมียบ่
<laughs>
ไอ้รู้ไหม ไอ้รู้ไหม
พี่คนนี้ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ
นี่นี่ก็สิบสามพันสาว เอาไปอย่างคือบุไร
<laughs>
จะใส่มาซิใส่ลายแล้วได้ไอ้มา
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เออชุดพันชาว
เดี๋ยวน้องควายบ่
ใส่ท้องนะใส่ท้องนะเจ้า
เอาใส่ใส่มาใส่มาใส่มา
ไม่เคยเห็นถั่วยาวขนาดนี้นะครับ เอ้า โอ้ยเนาะเจ้าก็บอกครัวข่อยนะ อ่ะ สิบพัน อีหยังนะเพิ่นเอาแนวมาขายนะ
เฮ้ยว่าจะเป็นน้องเมีย
น้องวายวะ
ไก่ ไว้น้ำ
ว้าวคือมวนแถทางนี่
มวนน้องงัวมันมากินแต่น้องเมียเจ้าล่ะ
ได้ได้
เอาเมียเป็นเอาอะไรอ่ะแม่แม่
เงินทอนเปล่า
เอา
เอ้ยขอยบ่ลืมหรอกเงินทอนนะข่อยกลับไปเอาแท้
ตกใจ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เป็นยังไงแม่นะ
อันนี้ส่งมาเท่าไหร่นี่
น้องงัว
เออ
สามสิบสาม
เป็นยังออมบ่
เออต้มรถแล้ว
เอาทอนมา
ตอนแม่บันไดไทยมีได้ได้หมดหมูทอนน้องเมียห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ทางนั้นเพิ่นเอามาขายนะครับ มีไก่มีบักกล้วยมีนอหวาย กำลังมาขายใหม่ๆเลย ตลาดนี่ต้องหน้าฝนครับพี่น้อง ข้างหน้าฝนนี่ คักกูนี่
หอยปะ
จะไปหาเองบ่เอ้ยบ่หอย
ซื้อเขา
ซื้อเพิ่นมาให้กัน
เช้าเนี่ยปาน
เพิ่นไปงุ้มหรือเพิ่นไปขัวเอาเนี่ย
อัน
บักหอยน้ำตัวนี้
โดยหอยน้
งุ้มเอาเนาะ
ไปเยอะ
เขียดหม้อวะ เขียดหยังเพิ่นฮ้อง
ำเขียนหม้อเขียนหน้า
เขียวเขียดหน้า
โดยผู้หาซิ
อู้งาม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  โลโลห้าสิบ
คู่ละหาซิ
คู่ละห้าสิบ ได้คู่น้ำปะ
บอ
นี่ได้ได้มะขามหวาน
นี่ว่ามันได้คู่น้ำ
นี่ได้มะขามหวานน่ะ
<laughs> น้องได้บักทุดินแล้วแม่
โอ้ยมาช่อยเนาะ
ได้บักทุดินแล้วได้บักทุดินแล้ว โอ้ทางนี้มีไข่มดแดง ไข่มดแดงบักหอย ผักสมผักขมนะครับ อ่อนซ่อนบักทัวบานเพิ่นบักทัวเพิ่นยาวยาว สบายดีสาวน้อย
ไข่มดแดงขายด้วยชาวน้อย
สาวน้อยบ้านนา
โอ้ยเอายังลูกหลาน
บักทัวยาวแห้งเนาะแม่เนาะบักทัวมันคือยาวแท้
ทั่วให้ทั่วหน้าเขา
กินล้างทางเลยครับพี่น้อง
เขียดเลยมะขามหวานเลย อ๋อยม
โอ้จะถ่ายกล้องขึ้นได้เนี่ย
แม่ค้าขายจังไดนี่
สิบพัน
สิบพันกีบจังมัด
โดยสามารถ
สามารถสิบพันกีบเนาะ
สวยเนาะ
เอาซอยมัดหนึ่งเอาเอาเอาซอยสิบพันกีบว่าผิด
สวยได้
ช่วยแม่นะได้ลูกเอ้ยสิบพันเด้อบอกเฮ้ยสิบพันไปช่วยแม่
บรรยากาศตลาดน้อยบ้านนานะครับอยู่ข้างทางสองฝั่งข้างทางเลยนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝน พ่อค้าแม่ค้าจะเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ก็มีแตงกวามะเขือเทศ ไก่เป็ด นะครับ ขายเป็นตัวๆเลยนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวที่ยาวมาก ฝั่งนี้นะครับตลาดน้อยใต้ต้นพุทราตลาดน้อยใต้ต้นมะขามครับพี่น้อง มีบักม่วง มักซาลี่ มักซาลี่นี่คือข้าวโพดนะครับ มีหอยหน้าเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวโพดปิ้งกัน สุกยังเอ้ย สุกยัง
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแท้บ่
แมนยังยังบดเดียวบดเดียวเบา
ฮะ
บดเดียวจะหน่อยสุก
ขายเบิดเดียวติ
แมน
จักพันนี่ตัวนี้
มาห้าพันเบา สองมานี่สิบพัน เอ้ยในเด้อ
เอาหมากเดียว
มากเดียวบ่
หมากง่ายล่ะ
ให้สุกก่อนเบา
อีกโดนปะ
จะหน่อยสุกเบาบดเดียว ถ้าบดเดียวจะหน่อยชุกบ่
โดยโดย ปลูกเองเหรอ
ซื้อรับมาแบบแม่น
ปิ้ง
รับมาแล้วก็ปิ้งขาย
อันนี้ซีเด้อ เดี๋ยวอีกพันหนึ่ง เป็นห้าพันโอเค
ถ้าบดเดียว
อยากแล้วหิวข้าวละ มาแล้ว
ใจ
มันมาเด้อ ทางนี้ขายนอไหว นอไหวสดๆเลยครับพี่น้อง